สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ผม MangoMan และคลิปนี้คือการสปอยหนัง The Meg เรื่องราวของชายสุดธรรมดาใช้ชีวิตอย่างสงบ ต้องกลับมาเป็นนักฆ่าฉลามที่เก่งที่สุด ก่อนชมคลิปขอคนละ1ไลค์1แชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำงานด้วยนะครับ หนังจะสนุกแค่ไหนไปดูกันเลย Audition Dance and Date เกมเต้นอันดับหนึ่งที่จะเปลี่ยนทุกที่ให้กลายเป็น Dance Floor เพลงฮิตเพลงใหม่โดนใจทุกคน พร้อมแฟชั่นสุดจึ้ง หรือจะปัดขวาหารักก็ไม่เหงาแน่นอน โหลดเลยตอนนี้ ชาวช่องของเราเนี่ยรับฟรีไอเทมและโปรโมชั่นเพียบครับ จุดเริ่มต้นของเรื่องราวทั้งหมดมันเกิดขึ้นเมื่อ 5 ปีก่อนโจนัสพระเอกของเรื่อง เขาทำงานเป็นหัวหน้าทีมกู้ภัยใต้ทะเลครับ ตอนนี้ได้รับภารกิจให้มาช่วยเหลือทหารที่ติดอยู่ในซากเรือดำน้ำนิวเคลียร์ ซึ่งจมอยู่ใต้ทะเลลึกมากกว่า 10,000 เมตร ระหว่างที่โจนัสพาผู้บาดเจ็บย้ายเข้าสู่เรือกู้ภัยเนี่ยก็ได้มีบางอย่างโจมตีเรือเขาครับ ซึ่งมองไม่ทันว่าสิ่งนั้นคืออะไร แต่จากแรงสั่นสะเทือนที่รับรู้ได้เนี่ยมันคงมีขนาดใหญ่มหึมา และทรงพลังไม่น้อยพระเอกสั่งการลูกทีมให้รีบกลับมาที่เรือกู้ภัย แต่สภาพในเรือดำน้ำนั้นเสียหายหนัก จนลูกน้องสองคนไม่สามารถกลับมาเองได้ครับ ทั้งคู่ร้องเรียกพระเอก ขอให้กลับมาช่วยเราด้วย แต่เมื่อศัตรูด้านนอกเนี่ยยังคงโจมตีไม่หยุด สถานการณ์อยู่ในขั้นวิกฤต พระเอกจำต้องตัดสินใจ นั่นคือทิ้งพวกเขาทั้งคู่ไว้ และรักษาชีวิตเพื่อน 11 คนข้างบน เขาปิดทางเชื่อมต่อระหว่างเรือทั้งสองลำ และพาเรือกู้ภัยหลบหนีออกมา แต่ทว่าเฮลเลอร์หมอในทีมเนี่ยก็ไม่เห็นด้วย เขาโวยวายให้พระเอกกลับไปช่วย ซึ่งอีกฝ่ายก็พยายามบอก พวกเรากลับไปไม่ได้แล้ว ไม่งั้นทุกคนตายหมดแน่ ทุกคนเลย หลังจากนั้นไม่นาน เรือดำน้ำลำนั้นเนี่ยก็ระเบิดครับ ส่วนพระเอกหนีออกมาได้ทันเวลา 5 ปีต่อมา มอริส มหาเศรษฐีพันล้าน เขาเดินทางมาที่มานาวัน ศูนย์วิจัยใต้น้ำนอกชายฝั่งของจีน เขาเป็นนายทุนให้กับสถานีนี้ทำการวิจัยค้นหาพื้นที่ใต้ทะเลลึก รวมถึงสิ่งมีชีวิตใต้น้ำ ที่นั่นเนี่ยดร.จางเป็นผู้ดูแลศูนย์ ร่วมกับลูกสาวคนเดียวของเขา ซูหยิน นางเอกของเรื่อง ซึ่งทำงานตำแหน่งหัวหน้า นักชีววิทยาทางทะเล สองพ่อลูกพาในทุนเดินสำรวจความคืบหน้าของสถานี ซึ่งในระหว่างการก่อสร้างเพิ่มเติมเนี่ยมอริสทุ่มเงินมากกว่า 1,000 ล้านเหรียญให้กับสถานี โดยหวังว่าจะพัฒนาให้เป็นสถาบันวิจัยระดับโลก ดร.จางอธิบายถึงโครงการที่ศูนย์กำลังทำการค้นคว้าอยู่ พวกเขาจะเข้าสำรวจพื้นที่ใต้น้ำที่ลึกที่สุดในโลก ซึ่งนักวิชาการเชื่อกันว่ามันอยู่ตรงร่องสมุทรมาเรียนา ทางศูนย์ต้องการค้นหาสิ่งมีชีวิตที่อยู่ใต้จุดนั้นลงไปอีก จึงได้พัฒนาเรือดำน้ำคุณสมบัติพิเศษที่ชื่อว่ายานออริจิน มันสามารถลงไปสำรวจพื้นที่ใต้ทะเลลึกขนาดนั้นได้ และนี่คือแม็ก เขาคือหัวหน้าศูนย์วิจัย แม็กแนะนำมอริสให้รู้จักกับลูกเรือออริจินทั้ง 3 คนครับ ได้แก่ลอรี่ โตชิ และก็วอลขณะนั้นพวกเขาเนี่ยกำลังปฏิบัติภารกิจอยู่ในเรือ ซึ่งลอยอยู่เหนือก้นสมุทรเพียงแค่ 10 เมตร เมื่อทุกคนมากันพร้อม ลอรี่ผู้รับหน้าที่ควบคุมเรือ จึงได้ออกคำสั่งให้ยานออริจินดำลึกลงสู่พื้นดินใต้ก้นมหาสมุทรลงไปอีก เพื่อสำรวจสิ่งที่อยู่ข้างใต้นั้น ในตอนแรกเนี่ยทุกอย่างผ่านไปด้วยดีครับ เรือดำน้ำผ่านทะลุลงไปได้สำเร็จ และก็ได้ค้นพบสิ่งมีชีวิตสายพันธุ์ใหม่ที่ไม่เคยมีใครค้นพบมาก่อน ซึ่งทุกคนเนี่ยก็ตื่นเต้นดีใจกับความสำเร็จครั้งนี้ จนกระทั่งลูกเรือคนหนึ่ง เขาเห็นสัญญาณแจ้งเตือนถึงสิ่งมีชีวิตขนาดใหญ่ แต่ว่าเคลื่อนตัวเร็วอย่างไม่น่าเชื่อครับ มันพุ่งตรงมาที่เรือ ลอรี่ก็เตรียมการจะนำเครื่องกลับไปยังพื้นที่ปลอดภัย แต่ทว่าก็ไม่ทัน เจ้าตัวปริศนานั้นมันเริ่มโจมตีเรืออย่างรุนแรงทำให้ระบบทำงานขัดข้อง และไม่สามารถสื่อสารกับสถานีวิจัยได้อีก แต่ก่อนสัญญาณจะขาดเนี่ย ลอรี่ก็พูดย้ำกับทุกคนครับ มีบางอย่างอยู่ใต้นี้ โจนัสพูดถูก ซึ่งก็คือพระเอกที่เคยพูดแบบนี้เมื่อ 5 ปีก่อนครับ แต่ทุกคนกลับหาว่าเขาบ้า กลุ่มคนทำงานที่สถานีก็เร่งประชุมหารือว่าจะช่วยทั้ง 3 คนได้ยังไง ซึ่งหมอเนี่ยก็ประเมินว่าต้องเร่งพาพวกเขาออกจากพื้นที่นั้นภายใน 18 ชั่วโมงครับ ซึ่งมันอยู่ลึกเกินกว่า 10,000 เมตร ในทีมเนี่ยไม่เคยมีใครไปลึกขนาดนั้น แม็กก็พูดขึ้น มันมีอยู่คนหนึ่ง หมอได้ยินเนี่ยก็รีบห้ามทันที เขาพูดไม่เอานะ ไม่มีทาง ซึ่งหมายถึงพระเอกครับ แม็กพูดต่อ คนที่เคยลงลึกขนาดนั้น แล้วรอดกลับมาได้มีเพียงคนเดียว โจนัสเทเลอร์ หมอเฮลเลอร์เนี่ยก็ยังค้านอยู่ และยังโทษพระเอกที่ทิ้งเพื่อนเมื่อ 5 ปีก่อน แถมอ้างว่ามีตัวประหลาดจะมาโจมตีเรือ ตอนนี้เขาก็เพี้ยนกลายเป็นไอ้ขี้เมา เลิกทำงานกู้ภัยไปแล้วด้วย แม็กก็สวนเลย ไม่ได้ยินสิ่งที่ลอรี่พูดเหรอว่าโจนัสพูดถูก ทั้งสองก็มีปากเสียงอย่างหนัก จนดรจางเนี่ยสั่งให้หยุด เขาเห็นด้วยกับแม็กหรือว่าลอรี่พูดว่าโจนัสพูดถูก ซูยินพยายามจะห้ามพ่อครับ แต่ว่าด็อกเตอร์เนี่ยก็ยืนยันคำเดิม ถ้าครั้งนั้นโจนัสเคยช่วยคนไว้ได้ พวกเราคงต้องพึ่งเขาในครั้งนี้ด้วย ด็อกเตอร์จางสั่งเตรียมเฮลิคอปเตอร์ เราจะไปประเทศไทยกัน แต่พอพวกด็อกเตอร์ออกไปเนี่ย หมอเฮลเลอร์ที่มีอคติกับพระเอกอยู่แล้ว ก็พยายามเตือนซูยินเรื่องโจนัส โดยเปิดคลิปเมื่อ 5 ปีก่อน ในตอนที่พระเอกกลับมาจากช่วยทหาร เขายืนยันว่ามีบางอย่างใต้น้ำแต่หมอไม่เชื่อ และคิดว่าโจนัสบ้าครับ จึงหนีเอาตัวรอดมากกว่า หมอย้ำกับซูยินอีกครั้ง ผมไม่ไว้ใจที่จะให้เขาไปช่วยลูกเรือยานออริจิน ตัดมาที่โจนัส ตอนนี้เขาใช้ชีวิตชิลๆ อยู่ที่สมุทรปราการประเทศไทยครับ ทำงานเป็นช่างซ่อมเรือ และก็ชาวประมงธรรมดา ดื่มเบียร์ช้างเป็นชีวิต พระเอกขับมอไซค์กลับที่พัก ทว่าเพื่อนเก่าอย่างแม็กก็มารอเจออยู่ ทั้งคู่เข้ากอดกัน พอรู้ว่าแขกทั้งสองจะมาขอความช่วยเหลือตนเนี่ย โจนัสก็รีบปฏิเสธทันที โดยบอกว่าเขาไม่ดำน้ำอีกแล้ว และไม่อยากรับผิดชอบชีวิตใครอีก แม็กจึงได้เปิดคลิปเสียงเหตุการณ์ในเรือออริจินช่วงก่อนที่สัญญาณจะขาดหายให้ฟังครับ ซึ่งรอลลี่นั้นก็บังเอิญเป็นภรรยาเก่าของพระเอกด้วย เธอพูดไม่หยุดว่าโจนัสพูดถูก พระเอกได้ฟังก็คิดหนัก บวกกับดรจางเนี่ยก็ขอร้องไม่หยุด และนั่นเลยครับ สุดท้ายเขาก็ต้องคืนสังเวียน ทางด้านลูกเรือออริจินทั้ง 3 พวกเขายังอยู่ดี โตชิใช้เวลาเขียนจดหมายลาเพื่อจะไม่รอดกลับไป ส่วนลอรี่และวอเนี่ยช่วยกันซ่อมระบบไฟเพื่อจะรอดกลับไปให้ได้ ซึ่งก็เหมือนจะมีความหวังครับ เพราะว่าพวกเขาสามารถทำให้พลังงานสำรองกลับมาใช้ได้ แต่พอเปิดไฟด้านในเรือไม่นานเนี่ย มันกลับเผยตำแหน่งให้ไอ้ตัวปริศนากลับมาโจมตีพวกเขาอีกครั้ง เรือดำน้ำสั่นสะเทือนแรง ร่างของทั้งสามเนี่ยปลิวกระแทกบางอย่าง ซึ่งก็แย่เข้าไปอีกครับ เมื่อลอรี่โดนไขควงเสียบท้อง เธอรีบบอกให้เพื่อนดับไฟ เวลาเดียวกันเจ้าหน้าที่สถานีมานวันก็ได้รับสัญญาณแจ้งเตือน เหตุผิดปกติที่เกิดขึ้นในเรือออริจิน แจ็ควิศวกรผู้ออกแบบเรือ เขาแจ้งซูเหยินว่าออกซิเจนรั่วทำให้ต้องรีบช่วยลูกเรือกลับขึ้นฝั่งภายใน 2 ชั่วโมงครับ ซูเหยินจึงเสนอตัวเพื่อจะออกไปช่วยเหลือพวกเขาเอง โดยจะใช้โกเดอร์ไปดึงเรือออริจินขึ้นมา หลังจากนั้นไม่นาน ดรจาง แม็ก และโจนัส ก็เดินทางมาถึงมานาวัน ลูกเรือรายงานความคืบหน้าว่า ตอนนี้พวกลอรี่เนี่ยมีเวลาไม่ถึง 2 ชั่วโมงแล้วครับ และซูเหยินได้ขับไกลเดอร์ยานลำเล็กเพื่อลงไปช่วยทั้ง 3 แล้ว ขณะที่พระเอกเตรียมความพร้อมในยานอีกลำที่ชื่อว่า Evolution เขาได้เจอกับเหมยอิง ลูกสาวของซูเหยิน ทั้งสองได้คุยกันเล็กน้อย เด็กน้อยขอให้ชายหนุ่มสัญญาว่าจะพาแม่เธอกลับมาอย่างปลอดภัย ซึ่งโจนัสก็รับปาก แม็กบอกว่าพร้อมแล้วเอาเครื่องดำลงได้ แต่พระเอกก็นิ่งอยู่นาน เขาไม่ได้ดำมา 5 ปีเต็มครับ ทุกคนเนี่ยก็จ้องเป็นตาเดียว แต่สุดท้ายเขาก็ดำลงไป ก่อนจะปิดระบบใช้พลังงานจุกจิก และโอนถ่ายมาที่เครื่องยนต์ ส่งผลให้เครื่องแรงกว่าปกติ ซึ่งการทำแบบนี้ร่างกายเนี่ยจะเสี่ยงต่อแรงกดดันใต้น้ำมากๆ หมอพูดขึ้นว่าเขาอาจจะสลบได้เลย แม็กจะถามพระเอกเรื่องนี้ แต่อีกฝ่ายก็ตอบกลับแบบรู้ทัน บอกเฮลเลอร์ไปว่าฉันจะไม่ลดความเร็ว แม็กได้ฟังก็ยิ้ม ก่อนจะวิทยุบอกซูเหยินให้กลับมาในวัน โจนัสกำลังจะไปที่เรือออริจิน แต่ซูเหยินก็ปฏิเสธ เธอจะไปช่วยเรือนั้นเอง และให้พระเอกเนี่ยทำหน้าที่คุ้มกันในช่วงขากลับก็พอ ขณะเดียวกันพระเอกก็สื่อสารผ่านแม็กบอกเขาสั่งให้ซูเหยินกลับไป เพราะว่ายิ่งคนเยอะเนี่ยยิ่งเสี่ยงมาก และจะเกะกะเปล่าๆ ซึ่งแม็กก็บอกว่านายบอกเธอไปแล้ว เราสื่อสารกันผ่านช่องทางเดียวเนี่ยซูเหยินได้ฟังก็แอบยิ้ม หลังจากนั้นไม่นานครับซูเยนติดต่อเจ้าหน้าที่มานาวัน เพื่อแจ้งว่าเธอพบเรือดำน้ำออริจินแล้วกำลังเตรียมยิงตะขอแม่เหล็กเพื่อลากเรือขึ้นสู่ผิวน้ำทว่าทันใดนั้น ยานของเธอเนี่ยก็ถูกชนอย่างแรงจากสิ่งมีชีวิตประหลาดอีกครั้ง มันคือปลาหมึกยักษ์ครับที่เอาหนวดเนี่ยมาโอบรัดและบีบยานไว้ เจ้าหน้าที่ประเมินว่ายานจะทนแรงกดดันได้อีกแค่ 10 วินาที ถ้ามันไม่ยอมปล่อย ยานของเธอจะระเบิด แต่แล้วจู่ๆหมึกยักษ์มันก็หยุดนิ่งไปครับ แท้จริงแล้ว มันโดนสัตว์ที่ใหญ่กว่าคาบไปกิน ซูเย็นเห็นก็ตาค้าง เพราะเบื้องหน้าเธอนั้นคือ โคตรฉลามยักษ์ในตำนาน เธอรายงานสถานีความยาวประมาณ 25 เมตรได้ พระเอกรู้ทันทีครับ มันคือเมกาโลดอน ก่อนจะพูดกับกล้องในยาน เพื่อสื่อสารกับหมอเฮลเลอร์ เห็นไหม ฉันไม่ได้บ้า พระเอกเตือนเธอให้ปิดไฟ และเก็บตัวในที่มืด เพราะว่าแสงสว่างจะดูดเหล่านักล่าใต้ทะเล ซูเยนทำตามคำแนะนำแต่ก็มีเหตุขัดข้องเกิดขึ้นทำให้ไม่สามารถควบคุมไฟได้อีกโชคดีที่ยานของพระเอกมาถึงพอดีครับเขาทำการล่อโคตรฉลามด้วยการยิงไฟไปในทิศทางอื่นพระเอกสั่งการให้ซูยินปล่อยแท้งลอยกลับขึ้นผิวน้ำไปก่อนเขาจะช่วยกู้ภัยเรือออริจินเองจากนั้นยานของโจนัสเนี่ยก็เข้าถึงออริจินเขาได้เจอกับพวกลอรี่หลังจากทักทายกันครับพระเอกก็รีบดึงเธอขึ้นมาตามด้วยวอถ้าว่าตอนนั้นโตชิเนี่ยก็เห็นสัญญาณฉลามกำลังกลับมาที่เรือเขารู้ว่าคงไปไม่ทันโตชิจึงตัดสินใจอย่างเด็ดเดี่ยวโดยยัดจดหมายที่เขาเขียนถึงภรรยาเนี่ยไว้ในกระเป๋าของวอพอเพื่อนขึ้นไปพ้นเขาก็ปิดทางเชื่อมต่อทันทีหนุ่มแว่นเสียสละตัวเองครับเพื่อให้คนอื่นรอดซึ่งวอเนี่ยก็รู้สึกแย่มากโตชิเปิดไฟสว่างที่ยานเพื่อล่อฉลามปีศาจซึ่งมันเนี่ยก็พุ่งมาอย่างแรงโตชิตะโกนครั้งสุดท้ายและเรือก็ระเบิดซึ่งพระเอกเนี่ยก็ได้แต่มองด้วยความรู้สึกสะเทือนใจในเวลาต่อมาพระเอกพาลอรี่กับบอกลับมาถึงสถานีได้อย่างปลอดภัยแต่ซูยินเนี่ยกลับตรงมาตำหนิพระเอกเรื่องโตชิเธอเข้าใจผิดว่าอีกฝ่ายทิ้งเขาไว้พระเอกก็บอกทันทีครับว่าโตชิเลือกของเขาเองก่อนจะเดินจากไปทว่าหญิงสาวยังไม่ยอมเธอบอกว่านี่ไงนิสัยของคุณคุณชอบทิ้งคนอื่นอยู่แล้วนี่อีกฝ่ายก็สวนเลยคุณต่างหากที่ส่งลูกเรือไปใต้น้ำและก็หันมาด่าแม็กฉันถึงบอกไงว่าไม่อยากทำอะไรแบบนี้อีกก่อนจะเดินจากไปทางด้านหมอเฮลเลอร์เขาก็ขอโทษโจนัสที่ไม่เชื่อคำพูดในตอนแรกพระเอกก็ตอบกลับช่วยลอรี่ซะแล้วจะถือว่าเจ้ากัน วันรุ่งขึ้นหลังจากที่ซูเหยียนทราบเรื่องทั้งหมดเนี่ยเธอก็รีบไปขอโทษโจนัสเช่นกันซึ่งอีกฝ่ายเพิ่งอาบน้ำเสร็จซูเหยียนถึงกับเขินอายครับเมื่อได้เห็นซิกแพคของพี่เจสันซึ่งพอออกมาจากห้องแม็กเนี่ยก็บอกเธอว่าจะคบกันก็เอาเลยโจนัสเลิกกับลอรี่นานแล้วซูเหยียนก็แกล้งไม่สนโดยบอกฉันไม่ได้ถามสักหน่อยอะหลังจากนั้นทีมงานก็ประชุมกันจริงจังเรื่องเมกาโลดอนซูเหยียนอธิบายว่ามันคือฉลามสายพันธุ์ที่ใหญ่ที่สุดของตระกูลฉลามครับยาวประมาณ 21-27 เมตรมันดุร้ายและเป็นผู้ล่าอันดับแรกในห่วงโซ่อาหารขากรรไกรมันแข็งแกร่งกว่าสัตว์ทุกชนิดเม็กสามารถกัดวาฬตัวใหญ่ให้ขาดครึ่งและหักกระดูกกลางตัวได้ดร.จางพูดต่อการปรากฏตัวของเจ้าโคตรฉลามทำให้พวกเราได้กลายเป็นผู้ค้นพบความลับใต้ทะเลลึกเพราะว่านักวิชาการเชื่อกันว่ามันสูญพันธุ์ไปแล้วกว่า2 ล้านปีครับแต่พระเอกก็ได้เตือนว่าให้อยู่ห่างมันจะดีกว่ามันเป็นฉลามปีศาจมันคือนักล่าครับถ้ามีใครลงไปสำรวจแล้วเกิดปัญหาอะไรขึ้นมาอีกเขาจะไม่ช่วยอีกแล้วซึ่งนายทุนมอริสก็ไม่สนใจคำแนะนำของพระเอกครับเขาตื่นเต้นกับการค้นพบในครั้งนี้มากและเร่งให้ทีมงานเนี่ยเดินหน้าสำรวจต่อไปในขณะที่กำลังพูดคุยกันอยู่นั้นเหมยอิงลูกสาวของซูเหยินก็เล่นลูกบอลคนเดียวที่โถงทางเดินแต่แล้วจู่ๆเจ้าเมกะโลดอนเนี่ยก็ปรากฏตัวมันพุ่งเข้าใส่กระจกอย่างแรงครับจนกระจกเกือบแตกแรงสะเทือนมาถึงในห้องประชุม ทุกคนเนี่ยก็รีบออกมาดูซูเย็นเจอลูกสาวอยู่ที่โถงใต้น้ำเด็กหญิงบอกแม่ทันทีปลาปีศาจมันกำลังมองพวกเราอยู่พระเอกและแม็กก็จ้องรอยฟันขนาดใหญ่ที่อยู่ผนังแก้วตอนแรกก็คิดว่าเป็นฝีมือวาฬเพราะมันว่ายอยู่แถวนั้นด้วยแต่ทุกอย่างก็เคลียร์เมื่อเจ้าเม็กมันโผล่มาอีกครั้งพร้อมงาบกินวาฬต่อหน้าต่อตาทุกคนจากนั้นสถานีก็อยู่ในสภาวะฉุกเฉินทีมงานประชุมเคร่งเครียดเรื่องเจ้าเมกาโลดอนพยายามหาสาเหตุที่มันสามารถว่ายผ่านชั้นเยือกแข็งด้านล่างมาถึงจุดที่สถานีอยู่ได้ยังไงพอวิเคราะห์ก็ได้พบว่าตอนที่ยานออริจินจะระเบิดเนี่ยมันได้เพิ่มอุณหภูมิใต้ผิวน้ำให้อุ่นขึ้นครับจนได้เปิดเส้นทางผ่านชั้นน้ำแข็งทำให้เจ้าเม็กสามารถเคลื่อนตัวไปสู่พื้นทะเลด้านบนได้และยานกู้ภัยของพระเอกเนี่ยก็เหมือนจะขับนำทางให้ฉลามยักษ์ว่ายมาเจอสถานีพวกเขาอย่างไรก็ตามตอนนี้อุณหภูมิกลับมาปกติและช่องทางนั้นก็ถูกปิดไปแล้วจะว่าไปมันก็เป็นความผิดพลาดของพวกเขาครับที่ทำให้ตัวอันตรายอย่างเจ้าเม็กเนี่ยลอดผ่านมาถึงผิวน้ำระดับนี้ได้พระเอกเสนอให้รีบกำจัดมันทิ้งก่อนจะชิบหายไปมากกว่านี้แต่ซูเย็นอยากให้จับเป็นก่อนขณะนั้นเจ้าหน้าที่เนี่ยก็แจ้งว่าฉลามนักล่าตัวนี้มันได้บุกโจมตีเรือในละแวกที่ตั้งของสถานีทำให้เรือ3ลำเสียหายภายในเวลาแค่5วินาทีพระเอกบอกทันทีใช่เจ้าเม็กแน่เราต้องไปที่นั่นเดี๋ยวนี้เลยพวกเขาก็รีบพากันออกทะเลเพื่อหวังจะหยุดยั้งมันแต่เมื่อถึงจุดที่ว่าเนี่ยก็เห็นซากความเสียหายลอยอยู่เหนือน้ำซึ่งก็บังเอิญมากครับเพราะว่าเหยื่อที่เจ้าเม็กจัดการเป็นพวกที่ชอบล่าหูฉลามมันอาจมาแก้แค้นให้เผ่าพันธุ์และตอนนั้นเองเจ้าเม็กก็ปรากฏตัวอีกครั้งกำลังตรงมาหาพวกเขาทีมงานถกเถียงกันว่าจะจัดการมันยังไงดีด็อกเตอร์บอกพระเอกว่าถ้ายิงจุดอ่อนของมันก่อนเช่นที่ปากหรือเหงือกแล้วต้อนมันเข้ากรงพวกเขาจะฉีดยาและฆ่ามันได้ในภายหลังแต่แม็กเนี่ยก็แจ้งว่ากรงสำหรับขังฉลามยักษ์ยังไม่พร้อมในตอนนี้ด้านนายทุนใหญ่จึงแนะให้ยิงเครื่องติดตามแบบ GPS ฝังตัวมันแม็กบอกทันทีถ้าจะทำแบบนั้นต้องเอาเรือไปเทียบใกล้ไอ้เม็กซึ่งมันก็เสี่ยงมากไปสู้ยินจึงเสนอความเห็นครับการจะไปประชิดตัวมันได้โดยไม่ใช้เรือก็คือให้คนว่ายไปซึ่งมันอาจจะไม่ทันสังเกตเห็นทีนี้ก็เลยเกิดปัญหาตรงที่ว่าใครกันล่ะจะกล้าทำเรื่องอันตรายแบบนั้นนั่นแหละครับส่วนใหญ่ก็นิ่งเงียบซึ่งก็คงเดาไม่ยากคนที่อาสาก็คือพระเอกเขาแอบหยอดจีบซูเย็นด้วยถ้าผมโดนฉลามกินคุณจะต้องเสียใจมากแน่ๆซูเย็นก็ตอบกลับว่าก็อาจจะนิดนึงอ่ะเมื่อแต่งตัวพร้อมโจนัสก็โดดลงน้ำพร้อมกับปืนยิงเครื่องติดตามโดยทีมงานมีเครนเพื่อดึงตัวกลับมาหากมีอะไรเกิดขึ้นกระทันหันพระเอกค่อยๆว่ายไปอย่างช้าๆไม่ให้เจ้าฉลามรู้ตัวครับแต่เมื่อจะถึงตัวมันจู่ๆเม็กเนี่ยก็ดำลงไปใต้น้ำทำให้พระเอกไม่เห็นครีบและไม่สามารถคาดเดาตำแหน่งมันได้อีกเขาจึงดำลงไปมองหาทว่ากลับไม่มีอะไรที่นั่นจนกระทั่งมันโผล่มาอีกครั้งซึ่งอยู่ไม่ไกลจากตัวเขานักโจนัสตกใจเล็กน้อยครับแต่ก็ยิงเครื่องติดตามใส่ครีบมันได้สำเร็จแม็กสั่งให้ดึงโจนัสกลับขึ้นเรือซึ่งในระหว่างลากตัวเขาเนี่ยมันก็เกิดแรงกระเพื่อมใต้น้ำนั่นเลยครับสัญชาตญาณนักล่าของเจ้าเม็กก็ทำงานมันรับรู้ว่ามีเหยื่ออยู่ใกล้ก่อนจะว่ายทะยานตามล่าพระเอกทันที ซึ่งเขาเนี่ยก็ต้องหลบเลี่ยง บนเรือก็เร่งเครื่องเต็มแรง หลังจากโดนล่าอยู่นาน สุดท้ายพระเอกรอดได้แบบโคตรหวุดหวิด เจ้าเม็กลอยหายไปใต้ท้องเรือ เฮลเลอร์บอกพระเอก นายอาจงี่เง่านะ แต่นายไม่ขี้ขลาดแน่นอน ทุกคนก็ยิ้มโล่งใจ หลังจากนั้นไม่นาน พวกเขาก็มีเครื่องไม้เครื่องมือพร้อมครับ ที่จะกำจัดเจ้าวายร้าย ทีมงานเตรียมยาสลบ หัวหอกและกรงที่ทำจากวัสดุพิเศษ และทนต่อแรงกระแทก พร้อมยึดด้วยสลิงที่เชื่อมต่อกับเครนบนเรือ งานนี้ซูเย็นเสนอตัวทำเอง เธอจะเข้าไปอยู่ในกรง แล้วยิงยาใส่เจ้าเม็ก แต่พระเอกพยายามพูดว่าให้ผมทำเถอะทว่าหญิงสาวยืนกราน เธอบอกฉันเคยดำน้ำกับฉลามมาเป็นร้อยครั้ง และฉันรู้จักร่างกายของมันดี ว่าจุดไหนที่เหล็กแทงทะลุหนังมันได้ เมื่อทุกอย่างพร้อม พวกเขาเนี่ยก็ปล่อยซูหยินลงไป คนข้างบนเทเลือดล่อฉลาม ทว่าก็มีแต่ฉลามเล็กที่มากินครับ แต่ไม่นานเกินรอเจ้าเม็กมันก็โผล่มา โดยพุ่งชนกรงเธอจากข้างล่าง แรงกระแทกมหาศาลนั้นทำให้ตะแกรงบิดเบี้ยว ตอนนี้เม็กมันคลั่งหนักมากครับ สลัดกรงไปมาไม่หยุด ดึงสลิงเหวี่ยงไปตามแรงมหาศาลของมัน คนบนเรือเนี่ยต้องรีบหนีตายจากเครนที่หักโค่น และสลิงที่ดูพร้อมจะขาดได้ทุกเมื่อ แต่ในที่สุดซูเหยินก็วางยามันจนได้ทว่ามันก็อึดมากครับ พยายามพุ่งตรงมากัดกรงซูเหยิน และกะจะกลืนทั้งกรงเลย โจนัสเห็นท่าไม่ดี เขารีบกระโจนลงน้ำตามไปช่วย นายทุนใหญ่เห็นเนี่ยก็อึ้ง จนพูดไล่หลังว่าโคตรจะกล้าเลย พระเอกจับสลิงไว้ แล้วค่อยๆไต่ลงไปที่กรง แต่ตอนนี้หน้ากากของซูเหยินเนี่ยเสียหายหนักมาก อากาศเริ่มรั่วทำให้เธอสูญเสียออกซิเจนแล้วก็หมดสติ พระเอกรีบพาร่างเธอออกจากกรง ส่วนคนบนเรือเนี่ยก็โยนปลาดิบล่อไอ้เม็กไปอีกทาง และใช้สลิงล่ามครีบมันไว้ ไอ้วายร้ายว่ายวนกลับมาหาเหยื่อมันอีกครั้ง และมันเกือบจะงาบควบพระเอกได้แล้ว แต่ยาเนี่ยก็ออกฤทธิ์ทันเวลาพอดีครับ ฉลามยักษ์ในตำนานได้จบชีวิตในที่สุด แล้วโจนัสก็พาซูเยนกลับขึ้นเรือ ก่อนจะรีบปั๊มหัวใจให้เธอ ทุกคนเนี่ยก็ลุ้นกันหนักมาก โดยเฉพาะผู้เป็นพ่อ ทว่าตัดมาอีกทีซูเยนเนี่ยก็ฟื้นอยู่บนเตียง หญิงสาวขอบคุณโจนัสที่ช่วยชีวิตเธออีกครั้ง แล้วพวกเขาเนี่ยก็พากันไปดูศพเจ้าเม็กที่ตอนนี้แขวนอยู่บนเรือ ทุกคนพอใจกับชัยชนะ และชวนกันถ่ายรูปกับเจ้าเม็กเป็นที่ระลึกว่าอยากได้ภาพเจ๋งๆ เลยเอาหัวเนี่ยเข้าไปในปากฉลาม แต่เขาก็โดนเพื่อนแกล้งครับจนเผลอตกน้ำไป อย่างไรก็ตามโจนัสสังเกตว่าฟันของฉลามที่เป็นศพเนี่ยมันมีขนาดเล็กเกินไปเมื่อเทียบกับฉลามก่อนหน้านี้ ซึ่งก็ตายยากมากครับ ฉลามยักษ์ที่ว่าเนี่ยมันก็โผล่มางาบกินวอไปทั้งตัว แล้วก็เอาศพฉลามนั้นกลับไปด้วย แรงกระแทกมหาศาลทำให้เรือล่ม คนในเรือพลัดตกทะเล หนุ่มผิวดำร้องโวยวายทำไมไม่บอกก่อนว่ามันมีหลายตัว เขาพูดไม่หยุดว่าถ้ารอดกลับไปได้เนี่ยจะยื่นใบลาออก ส่วนมอริสเขารีบติดต่อขอความช่วยเหลือ ดร.จางได้รับบาดเจ็บหนัก ต้องรีบพาไปโรงพยาบาล พวกเขามองหาหมอเฮลเลอร์ ซึ่งเขายังไม่ขึ้นจากน้ำทว่าตอนนั้นเจ้าเม็กเนี่ยมันก็ว่ายวนอยู่แถวนี้ มุ่งตรงมายังเฮลเลอร์ ซึ่งอยู่กับแจ็ค แต่แล้วจู่ๆหมอก็ขอเสียสละตัวเองเพื่อช่วยชีวิตเพื่อนสาว เขาตีน้ำอย่างแรงเพื่อล่อมัน สุดท้ายก็จบชีวิตไปอีกคน ทุกคนก็รู้สึกแย่มากครับ โดยเฉพาะแจ็คเพราะหมอยอมตายเพื่อเธอ หญิงสาวถูกช่วยขึ้นมาบนเรือ ก่อนจะร้องไห้อย่างหนัก ทุกคนเหมือนจะสิ้นหวัง แต่ยังโชคดีครับ ที่เรือเล็กเนี่ยยังใช้ได้อยู่ พวกเขารีบขับขึ้นฝั่ง แต่โคตรฉลามยังตามล่าไม่เลิก จนกระทั่งเฮลิคอปเตอร์มาช่วย ซึ่งเป็นของนายทุนใหญ่ทำให้ทุกคนรอดมาอย่างปลอดภัย แต่อย่างไรก็ตามครับ พ่อของซูเหยียนเนี่ยได้เสียเลือดไปมาก เขาบอกลูกสาวว่าพ่อภูมิใจในตัวลูกมาก ก่อนที่ดรจางจะสิ้นลม ซูเหยียนร้องไห้อย่างหนัก แต่หากใครกำลังมองหามือถือใหม่เนี่ย ต้องนี่เลยครับ Salmon Phone ร้านรับผ่อนมือถือ ผ่อนไปใช้ไปไม่ต้องใช้บัตรเครดิต มีทั้ง iPhone Android ให้ผ่อนได้ทุกรุ่น อายุเท่าไหร่ทำงานอะไร สัญชาติไหนก็ผ่อนได้ เริ่มต้นผ่อนแค่วันละ 50 บาท มีหน้าร้านจริง มั่นใจได้ 100%ตอนนี้มีแจก iPhone 16 ใครสนใจดูกติกาได้ที่ช่องทางโซเชียลมีเดียของร้านได้ทุกช่องทาง อยากผ่อนมือถือเครื่องใหม่ แอดไลน์ @salmonphone หรือสแกน QR Code ได้เลย ผ่อนมือถือไม่ใช้บัตรเครดิต ผ่อนง่ายได้เครื่องไว ทักไลน์ Salmon Phone ต่อมามอริส มหาเศรษฐีผู้ให้ทุนสนับสนุนโครงการนี้ เขาประกาศกับเจ้าหน้าที่ทุกคนว่าทางรัฐบาลจีนเนี่ยทราบเรื่องโคตรฉลามล้านปีแล้ว และจะส่งทีมมาจัดการมัน มานวันจึงไม่ต้องรับผิดชอบเรื่องนี้อีก และขอสั่งปิดสถานีนี้ไปก่อน จนกว่าจะฆ่าฉลามยักษ์ได้สำเร็จ แต่สิ่งที่เขาบอกทีมงานเมื่อกี้เนี่ยมันเป็นเรื่องโกหกครับ จริง ๆ แล้วมอริสต้องการจะเก็บเงียบก็กลัวว่าจะมีเรื่องฟ้องร้องตามมา หากมีคนตายไปมากกว่านี้ เขาจึงวางแผนจะฆ่ามันเอง ในคืนนั้นมอริสและกำลังทหารกลุ่มหนึ่ง ได้ออกล่าตัวเม็กที่ยังมีชีวิตอยู่ โดยตามพิกัดมันจากเครื่อง GPS เขาออกเรือไปกับทีม ร่วมกับทหารบนเฮลิคอปเตอร์ ที่ปล่อยระเบิดลงใต้น้ำทุกอย่างเหมือนจะราบรื่นตามแผน ทหารบอมเจ้าเม็กได้สำเร็จ ทีมมอริสเข้าไปดูซาก ก่อนจะต้องงง เพราะว่าปลาตัวใหญ่นี้ไม่ใช่เจ้าเม็กครับ แต่เป็นวาฬต่างหาก มอริสรู้ตัวทันที เขาสั่งให้รีบออกเรือทว่าตอนลูกน้องเร่งเครื่องกระทันหันเนี่ยทำให้มอริสเสียการทรงตัวจนพลัดตกเรือ เขาตะโกนร้องขอความช่วยเหลือ แต่ลูกเรือก็ไม่ได้ยิน เศรษฐีหนุ่มจำต้องว่ายน้ำหลบหนีฉลามโหดเพียงลำพัง เขาพยายามปีนขึ้นไปบนซากตัววาฬ ซึ่งก็คิดว่าคงจะรอดแล้ว แต่ก็เสี้ยววิเมกก็กลับมางาบเขาไปทั้งตัว ตัดมาที่สถานีมานาวัน แม็กที่เช็คข่าวกับทางจีนแล้ว จึงได้ทราบว่ามอริสโกหกครับ ไม่มีหน่วยงานไหนรู้เรื่องโคตรฉลามที่หลุดออกมา และเมื่อขอความช่วยเหลือจากองค์กรเหล่านั้น ก็ไม่มีใครสนใจ ก็คิดว่าเขาแต่งเรื่อง พวกพระเอกจึงตกลงกันจะออกล่าเมกกันเอง โดยครั้งนี้จะออกเดินทางด้วยเรือเดินสมุทรลำใหญ่ พระเอกขอให้วิศวกรสาวแฮกระบบติดตามตัวเมกจากเครื่องของมอริส เธอก็พบว่าฉลามยักษ์กำลังว่ายไปที่ชายหาดดังแห่งหนึ่งในจีน และคาดว่ามันจะถึงที่นั่นภายใน 20 นาที พวกเขาก็วางแผนจะล่อสัตว์ร้าย ให้ออกห่างจากหาดที่มีคนหนาแน่น โดยใช้คลิปเสียงวาฬดึงดูดความสนใจ ก่อนจะใช้เรือดำน้ำขนาดเล็กทำการยิงโจมตีมันให้สิ้นซาก ทางด้านเจ้าฉลามโหด มันเริ่มป่วนมนุษย์อีกครั้ง โดยมีเป้าหมายคือ รอบบริเวณเรือสำราญที่เจ้าบ่าวสาวเนี่ยกำลังฉลองกันอยู่ มีกลุ่มสาวที่เล่นน้ำอยู่รอบๆ รวมถึงเจ้าหมาน้อยที่พลัดตกลงมา หลังจากโจมตีฝั่งไปแล้ว เจ้าเมก็มุ่งหน้ามาที่ริมชายหาด ซึ่งมีนักท่องเที่ยวนับร้อยครับที่ว่ายน้ำกันอย่างสนุกอยู่ ร่างใหญ่โตของมันเนี่ยลากเกี่ยวโซ่ล่ามแพทำให้แพชนกันวุ่นวาย ผู้คนแตกกระเจิง เมื่อมีคนเห็นว่าความชิบหายทั้งหมดมันเกิดจากสัตว์ร้ายที่อยู่ใต้น้ำ พวกเขาก็รีบส่งสัญญาณเตือนกันว่าฉลามบุก จากนั้นคนเป็นร้อยๆเนี่ยก็รีบว่ายน้ำหนีเพื่อเอาชีวิตรอด ผู้คนแตกตื่นตกใจ ส่งเสียงร้องขอความช่วยเหลือ บางคนก็ว่ายหนีเข้าฝั่ง บ้างก็ไปเกาะแพ เจ้าเม็กโชว์ความร้ายกาจของมัน ด้วยการกระโดดพุ่งขึ้นมา หวังจะงาบคนบนแพ แต่ก็โชคดีมากครับ พวกพระเอกปล่อยเสียงวาฬได้ทันเวลา เม็กหยุดโจมตีมนุษย์ และว่ายวนตรงดิ่งไปยังเสียง ตอนนี้พระเอกและซูเหยินรออยู่ในยานไกลเดอร์กันคนละลำ พระเอกรับหน้าที่ขับล่อมัน ซึ่งเจ้าเม็กเนี่ยก็จ้องไล่ล่า หวังจะงาบเขาให้ได้ พระเอกพามันมาใกล้ยานของซูหยิน เพื่อจะให้เธอเนี่ยยิงมันด้วยตอร์ปิโด ซึ่งทุกอย่างก็ออกมาตามแผนครับ เจ้าเม็กโดนตอร์ปิโดเต็มๆ แต่ที่ผิดคาดคือมันกลับไม่เป็นอะไรอย่างที่คิด ซูหยินจึงมาขับล่อให้บ้างทว่าพอพระเอกจะยิง ยานเขาเนี่ยกลับขัดข้องซะงั้น จนไม่สามารถปล่อยตอร์ปิโดได้ เจ้าเม็กที่สุดคลั่งก็พุ่งเข้าชนยานของพระเอก จนเขาบังคับเครื่องไม่อยู่ ในขณะที่เหตุการณ์ใต้น้ำกำลังไล่ล่ากันอย่างดุเดือดนั้น ด้านบนท้องฟ้าเนี่ยก็มีเฮลิคอปเตอร์3ลำบินวนอยู่ที่บริเวณเกิดเหตุด้วย ซึ่งเป็นของพวกนักข่าวครับ ความบันเทิงยังไม่หมดแค่นั้น นักบินคนหนึ่งมัวแต่ตะลึงกับภาพฉลามยักษ์ใต้น้ำทำให้เผลอชนกับเฮลิคอปเตอร์อีกลำ จนเป็นเหตุให้เกิดไฟลุกไหม้และตกลงมายังเรือของทีมงาน พวกเขาต้องสละเรือรีบโดดลงน้ำเพื่อหนีตายซูยินได้ยินเสียงของแม็กที่ถามหาลูกสาว หญิงสาวห่วงลูกมากครับ ซึ่งพระเอกก็เข้าใจดี จึงบอกให้เธอกลับไปช่วยเหมยอิงก่อน และเมื่อมาถึงผิวน้ำซูยินก็พบว่าทุกคนปลอดภัยดีครับ แต่เธอเนี่ยก็เห็นครีบของเม็กที่ลอยวนอยู่ไม่ไกล แม็กเตือนโจนัสให้กลับขึ้นมาถอยกันก่อน แต่พระเอกตัดสินใจแล้ว เขาขอสู้กับมันอีกครั้ง โดยตัดการเชื่อมต่อด้วย เพื่อนที่เห็นเนี่ยก็ตกใจ เพราะเหมือนเขาบอกลาเป็นในๆครับ พระเอกเร่งเครื่องเต็มกำลังพุ่งเข้าเผชิญหน้ากับเจ้าเม็กอย่างไม่กลัว สองฝ่ายกำลังจะชนกัน พระเอกหลอกว่าจะพุ่งขึ้นบน ก่อนจะหักลงอย่างรวดเร็ว แท่งเหล็กกรีดเข้าที่ท้องของฉลามร้าย มันสะบัดร่างไปมาด้วยความเจ็บปวด แต่ก็ยังมีแรงมากพอที่จะงับยานพระเอกไว้ได้ ยานพระเอกจวนจะแตก น้ำก็เริ่มทะลักเข้ามา โจนัสตัดสินใจออกจากเรือดำน้ำก่อนจะใช้แท่งเหล็กเนี่ยเสียบเข้าที่ดวงตาของมัน เมกาโลดอนดีดดิ้นอย่างทรมานครับ ซึ่งเลือดของเจ้าเมกเนี่ยก็ล่อฝูงฉลามอีกกลุ่มมา ก่อนที่พวกมันจะรุมกินร่างเมกทั้งเป็น นั่นแหละครับพระเอกปิดจ็อบได้สำเร็จ ไม่นานซูเหยียนก็ขับยานมารับ ทุกคนบนเรือก็ดีใจมากที่เห็นโจนัสปลอดภัย สถานการณ์กลับมาเป็นปกติท้องทะเลเงียบสงบ และสวยงามเหมือนเช่นเคย ทุกคนร่วมฉลองการมีชีวิตรอด ส่วนโจนัสและซูเหยียนที่ร่วมเป็นร่วมตายด้วยกันมาหลายครั้ง ก็น่าจะลงเอยกันด้วยดีครับ โดยมีเด็กหญิงตัวน้อยอย่างเหมยอิงเป็นแม่สื่อ และหนังก็จบลงตรงนี้ นี่คือ The Meg 2018 โคตรหลามพันล้านปี ทำคะแนนจาก IMDb ไปที่ 5.7 เต็ม 10 คะแนน ส่วน Rotten เนี่ยนักวิจารณ์ให้ไว้ที่ 47%ฝั่งคนดู 44%ครับ ใครชอบแนวนี้ก็บวกหนึ่งมาได้ สามารถดูเต็มเรื่องได้ที่ Netflix และ Apple TV และถ้าคุณชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ อยากดูคลิปต่อไปกด sub ผม MangoMan แดนแห่งความสนุกและความมันขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ